Drop it.
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องนุพระนคร ทุกท่านเลยนะฮะ ไม่ได้อัพคลิปนานเลยนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ มีหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรุ่นคมพยัคฆ์คงกระพันชาตรี2นะครับ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยคุณ แจ่มบ้านหม้อนะครับ นะ ก็ถวาย1 ล้านนะครับนะเพื่อสมทบทุนสร้างศาลา100 ปีนะครับ ที่วัดห้วยด้วน นะส่วนตัวเหรียญจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ ขอแค่นี้พอนะครับ ขอสัก10ไลค์นะแค่นี้พอนะครับ รุ่นนี้นะครับปลุกเสกเมื่อวันที่27 กุมภานะครับ27 กุมภา2564นะครับ แล้วมีพระเกจินะครับ รวมๆแล้วนะครับ27 ท่านนะครับ ปลุกเสก27นะฮะพระเกจิ27นะเป็นเลขมงคลรวมกันแล้วได้รวมมาแล้วได้9นะครับ รุ่นนี้ถือว่าสวยมากนะ เป็นทรงเหรียญอาร์มนะครับ เป็นทรงเหรียญอาร์มนะครับ ถ้าใครอยากรู้ใครอยากเช่านะครับ ลุ้นละ400นะครับลุ้นละ400นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะ ทิ้งไลน์ทิ้งเฟซบุ๊กไว้ให้นะครับ อยากรู้ว่าเหรียญเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันพร้อมๆกันเลย ไปครับ let's go นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวกล่อง นะครับ กล่องก็สวยแล้วนะ เอามาดูกันนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อ ตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่ว นะ เนื้อตะกั่วลงยาขาวนะครับ เนื้อตะกั่วลงยาขาว นะคมพยัคฆ์คงกระพันชาตรีนะครับ นะมี5แถวด้วย นะครับ ครบหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันมั่งนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ การลงยา นะครับเก็บรายละเอียดได้ครบมาก นะ มียันเก้ายอดนะครับยันครู นะครับยันพุทธซ้อนนะหรือว่า ยันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ เหรียญก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับนะ หลวงพ่อพัฒน์ปุยกาโมนะครับ คงกระพันชาตรี เป็นไงสวยไหม สวยไหมสวยไหมสวยไหมนะครับ เดี๋ยวให้ดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต่อเรื่อยๆเลย เก็บได้นะรุ่นนี้นะครับเพราะว่าพิธีใหญ่มากนะ พิธีใหญ่จริงๆนะครับนี่เนื้อซาติน นะครับ เนื้อซาติน นะจะมีบอกเลยจะมีบอกด้านบนนะ จะมีบอกด้านบนเลยนะครับ นะ ของทิพย์ซาตินนะฮะ หลวงพ่อพัฒน์นะครับศิษย์เอกคนสุดท้ายนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะเทพเจ้าเมืองสี่แควนะครับวันนี้ลงยาเขียวนะครับยาเขียวเป็นบล็อกพื้นเรียบนะฮะรุ่นนี้จะเป็นบล็อกพื้นเรียบนะครับ นะ ลงยาเขียว ไปดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ โอ้โห เนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนะลงยาหน้าหลังนะครับ ลงยาเสือโคร่งนะครับนะ เสือคู่เสือคู่นะฮะเนื้อตะกั่วอวนนะฮะ นะครับก็เป็นงานประกบนะเป็นงานหน้ากากนะครับ งานหน้ากากเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับก็คือครึ่งองค์นะครับงานหน้ากากครึ่งองค์กับเต็มองค์นะครับถ้าเต็มองค์จะเป็นแบบนี้ นะสังเกตดูนะครับ นะจะมี2ชั้นนะฮะ เห็นไหม เขาเรียกว่างานหน้ากากเต็มองค์นะฮะ สวยมากนะครับ ไปดูต่อเลย นี่ เนื้ออะไรเอ่ย 2K นะครับ 2K นะ คือสวยมากนะครับ นี่ข้างบนมีบอกนะครับจะยิงโค้ด เลเซอร์นะครับ เนื้อ 2K นะฮะ ด้านหน้าเป็น ลงยาสีชมพูนะครับสีประจำวันเกิดนะฮะวันอังคารนะครับ ก็ ถามว่ารุ่นนี้เนี่ย ลงยาสวยไหมนะครับดูเองนะ ดูเองนะ ลงยาสวยนะครับ นะหลวงพ่อพัฒน์ปุยกาโมนะครับนะคงกระพันชาตรี ก็เป็นเนื้อ 2K หรือ2กษัตริย์นะครับ นะผมมองไกลๆนี่ยังนึกว่าเนื้อทองคำเลยนะ จะสวยมากนะครับจะสวยมากลงยาแทบจะไม่เปื้อนนะครับนั้นเลขยันนะครับอักขระใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ยาไม่เลอะนะครับ นะ ถือว่าสวยมากนะครับ นะ ไปต่อนะครับ ไปต่อ อันนี้เป็นเนื้อซาตินนะครับ ซาตินอันนี้จะเป็นลงยาเขียว นะครับ นะลงยาเขียว หลายรายการนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะผมจะบอกให้ อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงผิวรุ้งนะครับ นะ ทองแดงผิวรุ้งนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ นะใครๆเหรียญเป็นเหรียญ นะครับคมนะครับคมพยัคฆ์นะครับคมพยัคฆ์2นะครับคงกระพันชาตรี นะ เสกวันที่27นะครับ27พระเกจิมีหลวงพ่อทองด้วยนะหลวงพ่อทองศิษย์เอกหลวงพ่อคุณก็มาร่วมเสกด้วยนะ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยโอ้โห นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออาบ นะอาบเงินนะเป็นลาย ลายทหารเรือนะครับลายนาวิกโยธินนะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยนะ สวยจริงๆนะ ไม่ได้โม้ นะครับถ้าใครอยากลุ้นนะ ก็ลุ้นละ400นะครับ ลุ้นละ400นะการันตีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูแบบเร็วๆเลย สวยๆนะ อันนี้ทองแดงผิวรุ้ง นี่อันนี้เขาเรียกว่าหน้ากากนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหน้ากากครึ่งองค์นะ เห็นไหมเอ่ย หน้ากากครึ่งองค์นะเห็นไหม หน้ากากครึ่งองค์ อ่ะไปต่อครับ สวยงามมากๆนะครับ สวยจริงๆ นี่คือเนื้อ ปีกเครื่องบินครับ เบาหวิวเลยนะครับผมนึกว่าเนื้อเงิน ลงยาโอ้โหหน้าหลังไปเลยนะฮะ ลงยาหน้าหลังนะครับ นะหน้าหลวงพ่อพัฒน์นะ มองดีๆ หน้าเหมือน หน้าคล้ายๆหลวงพ่อเดิมมากเลย นะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุยกาโมนะครับ อันนี้เนื้อปีกเครื่องบินนะฮะลงยาหน้าหลัง สวยมากนะครับสวย อ่ะต่อไปอีกหนึ่งเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้ง ลายเสือดาวนะครับ ลายเสือดาว นะลายเสือดาวนะ ลายเสือดาวนะครับ ค่อนข้างที่จะสวย นะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงจะมีบอกอยู่ด้านบน นะครับดอเด็กนะทองแดงนะครับ นะทองแดงผิวรุ้งนะฮะ เห็นไหมครับรุ้งชัดไหม นะวันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูอีก2องค์นะครับ2องค์2องค์สุดท้าย เป็นเนื้อมหาชนวนครับ มหาชนวนหน้ากากทองแดงนะเอ้ยหน้ากากทองทิพย์นะฮะ เห็นไหมขึ้นลุ้งเลยนะครับ ขึ้นลุ้งเลยนะสวยมากนะครับรุ่นนี้จะสร้างแค่บล็อกเดียวนะก็คือบล็อกพื้นเรียบนะครับไม่มีบล็อกคุยพื้น นะครับจะสร้าง500ลังนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นงานหน้ากากเต็มองค์ นะเป็นงานหน้ากากเต็มองค์นะฮะ เห็นไหมเห็นขอบไหม เป็นหน้ากากเต็มองค์นะครับด้านหลังเป็นทองแดงนะครับ ทองแดงด้านหน้าเป็นหน้ากากเต็มองค์นะ ถามว่าเต็มองค์กับครึ่งองค์มันเป็นยังไงนะครับเต็มองค์ก็คือจะเต็มเลยนะครับเต็มคือทั้งเหรียญเลยนะครับอันนี้หน้ากากครึ่งองค์ อันนี้คือแบบครึ่งนะครับ อันนี้คือแบบเต็มนะ อันนี้ก็ให้ดูพอได้ความรู้นิดนิดหน่อยๆนะครับ <coughs> ส่วนใครที่อยากจะลุ้น ละ400นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ทิ้งอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ เพจ ร้านพระใหม่นะครับ นุพระนคร ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ